คลิปนี้นะครับผมมีรถมัดรวมมา สาม คันทะเบียนสวยๆนะครับเป็นตัว Camry สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับทะเบียนสวยๆนะครับมีทะเบียน เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ นะครับได้ทะเบียนนี้เลยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมมัดรวมกัน สาม คันเลยนะครับผมของปี สองพันสิบเจ็ด เป็นรถเช่าหมดสัญญาเข้ามาประวัติศูนย์นะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนรถผู้บริหารมือเดียวป้ายแดงนะครับใครที่กำลังสนใจหรือว่าหา Camry ไปใช้งานอยู่ต้องไม่พลาดคลิป สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยอัลติสมือสองนะครับวันนี้ผมไม่ได้พามาดูอัลติสนะครับแต่ว่าจะพามาดูรถ Toyota Camry นะครับเป็นรถผู้บริหารนะครับปลดระวางนะครับรถมือเดียวนะครับรถเช่าบริษัทนะวันนี้มัดรวมมา สาม คันนะเป็นตัว สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับปี สองพันสิบเจ็ด สีดำแล้วก็ทะเบียนสวยทั้ง สาม คันเลยนะครับผมนะเริ่มที่คันเนี้ยทะเบียนนะ เจ็ดสิบ นะ แปดสิบ เก้าสิบ นะทะเบียนสวยทั้ง สาม คันเลยตัว สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับภายในเนี่ยจะได้เป็นเบาะส้มนะวันนี้ผมมัดรวมมาให้ สาม คันแล้วก็ได้สีดำหล่อๆเข้มๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวพาชมเรียงตั้งแต่คันไมล์เยอะสุดไปไมล์น้อยสุดให้ได้ชมกันนะครับผมเริ่มที่คันนี้กันก่อนเลยนะครับทะเบียน เก้าสิบ เนี่ยคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G ไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพันหกร้อย บาทนะครับผมรถปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะกระจังหน้าเงาๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ daylight ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ด้านหน้ามีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้าอีกสองจุดนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนะต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนื่องจากตอนเช้าเนี่ย แดดนะ ค่อนข้างส่องนิดนึงนะครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวผมพาชมนะรอบคันกันก่อนเลยนะครับผม คันนี้ได้ยางเป็นตัว Michelin Primacy นะครับผมเป็นปี สองพัน เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนนะฮะ อ่าวันนี้มาถ่ายสภาพดิบเลยยังไม่ได้ทำการบ้านเลยนะเนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ล้อแม็กเนี่ยของเดิมนะฮะของเดิมโรงงานเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะถือว่าสภาพสวยเลยนะครับผม ผิวพรรณเหลี่ยมสันด้านข้างคมๆสวยๆนะการันตีรถสวยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าแบบออโต้ได้ด้วยนะครับเวลาเราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถเนี่ยเราสามารถเซตเป็นแบบออโต้ก็ได้นะครับผม นะครับดูท้ายเดิมๆนะครับไฟเบรกไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าว นะ Camry นี่ สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับ รหัสเครื่องยนต์ ดี โฟร์ เอส นะครับด้านท้ายเนี่ยมาพร้อมเซ็นเซอร์อีก สี่ จุด นะเดี๋ยวมาดู ในส่วนของรายละเอียดนะครับโครงสร้างด้านหลัง เนี่ยครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับสำหรับตัว Camry นะครับผมใครที่ อยากได้รถไว้ใช้งานภายในครอบครัวนะครับแต่ว่าไม่อยากได้รถใหญ่จนเกินไปนะครับหรือว่าเป็นพวก Fortuner อะไรพวกเนี้ย ผมว่าตัว Camry นี่ก็ตอบโจทย์เพราะว่าด้านท้ายเนี่ยของเขาเนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็เก็บของสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็นั่งสบายนะครับนุ่มนวลกว่าเวลา เจอผิวถนนที่ขรุขระค่อนข้างจะเก็บอาการได้ดีกว่า นะแล้วก็จุดสำคัญตรงนี้นะครับนี่สามารถดึงลงมาแปะตรงนี้ได้ด้วยนะครับของ Camry นะครับมีให้เฉพาะ Camry นะแต่เป็นพวก Altis Vios เนี่ยมันจะไม่มีนะฮะ ล้อยางอะไหล่อยู่ครบอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะนี่ตรงนี้ก็เป็นจุดดีเลย นะการันตีไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อ นะคันนี้สวยๆเดี๋ยวผมขออนุญาต พาชมแบบอ่ารอบคันนะครับเดี๋ยวมีรีวิวแยกต่างหากอีกทีนึงขอชมแบบเร็วๆกันก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ เนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีส้มนะสภาพสวยเลยตึงๆแน่นๆเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดแถวสองมีแอร์นะสำหรับใครที่นะอยากได้รถครอบครัวเนี่ยเนี่ยผมว่าน่าจะตอบโจทย์เพราะว่ามีแอร์หลังนะครับแล้วก็ด้านหลังนั่งสบายค่อนข้างกว้างขวางเป็นรถที่นั่งโดยสารสบาย นะตรงนี้ก็สามารถ วางลงมานะครับวางแก้วได้ นะครับ นี่ตรงนี้ก็สามารถเปิด เพื่อเข้าไปดึงสัมภาระที่อยู่ด้านในได้นะครับนี่ตรงนี้ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับ คันนี้ก็สวยเลยนะครับไมล์แสนสี่ผ่อนอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย นะเพดงเพดานสะอาดด้าน เนี่ยซอกหลืบตัวรถเดิมนะครับแผงประตูเนี่ยคือสวยๆเลยนะครับ รถใช้งานมือเดียวนะครับเป็นรถผู้บริหารนะครับปลดระวางเข้ามา มีม่านให้ด้วยนะ นะครับผม มีมงมีม่านให้นะครับด้านหลังเนี่ยนั่งค่อนข้างสบายเลยนะครับ มาเดี๋ยวเข้ามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าเนี่ยตัวเบาะได้ปรับไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าแปดทิศทาง เบาะสภาพตึงๆแน่นๆเป็นไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับเป็นเบาะส้มเลยนะครับ เป็นเกียร์ถุงนะครับตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยลายไม้ สำหรับตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction นะครับตรงนี้ตกแต่งด้วยลายไม้แล้วก็หุ้มหนังตรงนี้นะสวยมากๆมี paddle shift นะครับผมปรับในส่วนของเครื่องเสียงได้นะครับผม push start มาให้ตรงนี้อย่างที่บอกสามารถเซตระบบกระจกนะครับสามารถให้กางออกหรือว่าพับเข้าแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับมีระบบ การลื่นไถลนะครับ blind spot นะครับเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างนะครับก็จะมีตัวไฟสีส้มๆนะครับขึ้นอยู่ที่กระจกมองข้างเวลามีรถเข้ามาในมุมอับสายตาแล้วก็ตรงนี้เตือนกันชนด้านท้ายเวลา เข้าเกียร์ถอยจอดนะครับมีรถเข้ามาตัดด้านหลังนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับตรงนี้ถือว่าระบบความปลอดภัยให้มาค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับ สำหรับตัวเครื่องเสียงเนี่ยของเดิมโรงงานนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต สตาร์ทเครื่องให้ได้ดูเลขไมล์กันแบบชัดๆนิดนึงนะครับ อ่ะ เหยียบเบรกแล้วก็ push start เลยนะครับ อ่า มาหรือยังนะครับดูกราฟิกนะครับของตัวเรือนไมล์นะครับคันนี้ไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันนะฮะตัวแอร์เนี่ยเป็นดิจิตอลนะครับแยกซ้ายขวาแบบ dual zone ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต เซตก่อนนะครับ อ่าเนี่ยครับ เราสามารถ เซตได้นะครับว่าจะเอาฝั่งไหนนะครับผมนะ ขวาขี้หนาวซ้ายขี้ร้อนแล้วก็แล้วแต่นะครับนี่สวยๆเลยนะคันนี้ นะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะการันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีแต่ต่อ นะจุดน็อตต่างๆนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะสวยๆหนึ่งคันนะถัดมาเดี๋ยวมาดูคันนี้กันต่อนะครับ คันนี้ทะเบียน แปดสิบ นะครับทะเบียน แปดสิบ คันนี้ สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับปี สองพัน สิบเจ็ด นะครับทะเบียน แปดสิบ ปี สองพันสิบเจ็ด นะได้ตัวรถสีดำคันนี้ไมล์อยู่ที่แสนสี่นะครับไมล์พอๆกันนะครับราคาขายเท่ากัน ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย นะรถ สวยนะครับด้านหน้าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อมานะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เซ็นเซอร์ด้านหน้าสองจุดนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้ครบ ตัวนี้ก็ได้ล้อแม็กนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานยางมิชลิน นะคันนี้ได้ยางปีใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นยางปียี่สิบสองนะยางมิชลิน ไพรมาซี่นะครับผมนะผิวพรรณด้านข้างก็ สวยๆนะครับไม่มีรอยไม่มีลักยิ้มใดๆนะครับผม กระจกเดิมแท้โตโยต้ารอบคันนะครับนะเพราะว่าสามคันเนี่ยผมเช็คให้ก่อนรีวิวแล้วนะครับท้ายเดิมเซ็นเซอร์สี่จุด นะครับคันนี้ก็ผ่อน เก้าพันหกร้อย ไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น เท่ากันนะฮะสองคันไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น เท่ากัน มาเดี๋ยวเข้ามาดู รายละเอียดด้านหลังนะครับเนี่ย เบาะหนังสีส้มนะสภาพตึงๆแน่นๆเช่นเดียวกัน มีแอร์หลังนะฮะ เพดานสะอาดสะอ้านน่าใช้นะครับผม นะซอกหรือประตูเดิมหัวน็อตไม่แกะไม่ขยับ แผงประตูสวยๆเลยนะครับเม็ดอาร์ตตรงประตูเรียงครบสวยงาม ซีลซิลิโคนตรงขอบประตูนะครับได้เดิมหมด เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด ภายในคันนี้ก็สวยเลยนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้า แอร์เป็นระบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระได้เกียร์อัตโนมัตินะฮะ เชนเกียร์บวกลบตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วสามารถปิดและเปิดได้อ่าลืมแจ้งไปตรงนี้มี Wireless Charger ให้ไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือที่รองรับ Wireless นะครับ พวงพวงมาลัย Multifunction Cruise Control มีให้เรียบร้อยเลยนะครับคันนี้ก็สวยๆนะครับก็ push start นะครับผมปรับพับกระจกไฟฟ้า การลื่นไถล blind spot นะครับแล้วก็เตือนกันชนด้านหลังโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคันนี้ก็ สวยๆอีกหนึ่งคัน คันนี้ไม่เดี๋ยวขออนุญาต สตาร์ทเครื่องดูหน่อยนะครับคันนั้นไม่หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันนะ คันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นเท่าไหร่ นะถ้าจำไม่ผิดประมาณหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันนะ อ่ะหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันก็เยอะกว่าคันทะเบียนเก้าสิบมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าขายในราคาเท่ากันนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย นะสองคันนี้ขายเท่ากันไมล์ก็อยู่ที่ประมาณแสนสี่เป็นรถ เช่าหมดสัญญาเข้ามานะครับฟอร์ศูนย์ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนเพราะว่ารถพวกเนี้ยเขานำเข้าศูนย์ตลอดนะครับ แล้วก็มีประกันประกันเนี่ยเวลาเขา อ่าไปเคลมศูนย์ก็สามารถตรวจสอบการเคลมได้นะครับผมแล้วก็ถัดมาคันคันนี้คันสุดท้ายนะครับคันนี้ไมล์น้อยสุดทะเบียนเจ็ดสิบนะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ไมล์น้อยสุดแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะไมล์น้อยสุดน้อยกว่าประมาณ สามหมื่น แต่ว่าราคาขายเท่ากันนะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย สำหรับตัว สองจุดศูนย์ G นะครับรุ่นเดียวกันเลยนะ ย้ำอีกครั้งไมล์น้อยกว่า สามหมื่น แล้วก็ ขายเท่ากัน ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน เก้าพันหกร้อย นะครับผมผม อ่าถ้าอยากจะแนะนำก็อยากแนะนำแนะนำคันนี้ก่อนใครติดต่อก่อนก็ได้ก่อนนะครับผมต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับผมรีบจับจองเข้ามาก่อนนะครับผมเพราะเพราะว่ามีโอกาสก่อนนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวพาดูรายละเอียด รอบคันก่อนนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight ไฟตัดหมอกมีให้ครบกระจังหน้าเงาๆแบบนี้เลยนะครับรถเช่าหมดสัญญานะครับผมประวัติศูนย์นะฮะอย่างที่บอกตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจน ผิวผ้าเหลี่ยมสันฝากระโปรงคมๆสวยๆไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อเดี๋ยวเช็คตัวยางหน่อยนะครับคันนี้ล้อแม็กเดิมนะครับขอบสิบหกได้ยางของ Bridgestone นะคันนี้ได้ยาง Bridgestone ปียี่สิบสอง ยาง Bridgestone ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เนี่ยครับสะพานยางยังลึกๆเหลือๆเลยใช้งานยาวๆเลยนะประมาณ สองถึงสาม ปีผมว่าต้องมีแน่นอน กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้านะผิวพรรณโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับผม นะครับโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับได้เป็นสีดำ คันนี้นะครับแนะนำเลยนะใครที่ติดต่อเข้ามาก่อนแนะนำคันนี้เลยทะเบียนเจ็ดสิบติดต่อรีบจองคันนี้ก่อนเลยนะครับ นะครับเซ็นเซอร์ด้านท้ายสี่จุดนี่นะครับแล้วก็ขายในราคาเท่ากัน ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เนี่ยครับล้อแม็กสวยทั้งหมดเลยนะครับผม ภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับ เบาะหนังสีส้มนะฮะสมบูรณ์เลยนะครับตึงๆแน่นๆแอร์แถวสองมีให้ครบ เพดานนะครับไม่มีรอยสักยงสักยันต์นะพวกนี้เขาไม่สักยันต์อยู่แล้วเป็นรถเช่า นะครับไม่ไม่ค่อยไปทำอะไรไม่ค่อยไปเจิมอยู่แล้วนะครับผม นะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า สภาพสวยๆตึงๆเช่นเดียวกันแน่นๆเลยนะครับ นี่พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction push start cruise control มีให้นะครับปรับพับกระจกไฟฟ้าเตือนกันชนด้านท้ายเตือนมุมอับสายตามีให้นะครับออปชั่นแน่นๆช่วงล่างนะครับนุ่มๆนะครับนั่งสบายๆนะเดินทาง ไกลๆไม่มีไม่ต้องห่วงเลยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เนี่ยถือว่า เหลือๆเหมือนกันนะ อาจจะไม่ต้องถึง สองจุดห้า ก็ได้นะเพราะว่ากินน้ำมันมากอันนั้น นะครับตอนนี้ไมล์นะครับเท่าไหร่นะ หนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับก็ไมล์น้อยกว่ากันประมาณ สามหมื่น นะแต่ว่าขายในราคาเท่ากัน แอร์แยกซ้ายขวาอิสระ Dual Zone นะครับผมนะมีตรงนี้ตกแต่งนะครับด้วยสีลายไม้ Wireless Charger มีให้ นะซอกหรือประตูเดิมน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ แผงประตูเดิมนะครับเม็ดอาร์ตเรียงตัวครบสวยงาม กระจกระบบไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานนะฮะ อย่างที่บอกเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับผม นะเป็นถือว่าเป็นรถที่ราคาลงจากป้ายแดงค่อนข้างเยอะเลยกับตัว Camry เนี่ยครับผม นะวันนี้ก็ผมพาชมประมาณนี้นะครับสามคันที่พามาชมนะครับทะเบียนสวยๆทั้งสามคันเลยนะครับได้ทะเบียนนี้หมดเลยนะครับอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนทะเบียนนะครับก็รับทะเบียนนี้ไปได้เลยนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถโทรก็ได้แอดไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดส่งรูปรถส่งข้อมูลต่างๆนะครับส่งไปให้ใครอยากดูรถตัวจริงเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับหรือว่าใครที่ไม่สะดวกนะครับเดินทางมาดูรถนะครับอยากจัดไฟแนนซ์ผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับผมอยู่จังหวัดไหนก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับผมวันนี้นะครับผมขออนุญาตทวนอีกทีนะครับกับตัว Toyota สอง อ่า Camry สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับในราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย นะครับผมสองคันนี้นะครับทะเบียน แปดสิบ กับ เก้าสิบ ไมล์แสนสี่นะครับคันนี้ไมล์น้อยสุดทะเบียน เจ็ดสิบ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับแต่ว่าขายราคาเท่ากัน ใครที่ติดต่อเข้ามาก่อนนะครับผมแนะนำคันทะเบียน เจ็ดสิบ ก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าไมล์ได้น้อยสุดแล้วก็ การใช้งานเท่ากันนะครับแต่ว่าราคาขายเท่ากันนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวมีโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวรายละเอียดนะครับเจาะเป็นรายคันให้ได้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ